การที่เราไปฟัดกับคู่แข่งต่างชาติเนี่ยอย่างแรกเลยคือเราไม่รู้ว่าไอเนี่ยมันเล่นแบบไหน
อืม อา
อ่าคนเนี้ย่มันมันเล่นแบบไหนมันเล่นคล้ายซันชิโร่ไหมคล้ายหรือเจอคู่แข่งที่ครองบอลเก่งๆเนี่ยเราต้องอดทนฝึกความอดทนไปแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับให้มันฟัดกับพวกพี่ๆเนี่ยให้มัน
อืม อืม
เจออะไรที่มันยากๆขึ้นหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า สวัสดีครับ เปิดจอย Next Gen ในวันนี้นะครับ เรากลับมาเหมือนเดิมพูดคุยทุกเรื่องราวเกี่ยวกับ e-sport นะครับ ซึ่งก็เช่นเดิมแหละมันจะมีเรื่องของ E-League Next Gen ที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปนะครับ เราก็ได้มีโอกาสคุยกับหลายคนแล้วนะครับ ที่แวะเวียนมานั่งเก้าอี้ข้างๆผมใกล้ๆกันมาร่วมพูดคุยกัน แต่วันนี้เนี่ยเราอาจจะมาในโหมดที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ Next Gen โดยตรง แต่เป็นอีกหนึ่งนักกีฬาและกันที่เคยผ่านเวที E-League ของเรานะครับ วันนี้เราจะมาในโหมดของการพูดถึงเรื่องของทีมชาติบ้าง เราเคยได้ยินการคัดเลือกนักกีฬามาแล้วว่ามันจะมีการคัดเลือกแบบนั้นแบบนี้ และวันนี้คนนั่งข้างผมก็เคยคุยกันมาหลายรอบแล้ว แล้วรู้ว่าเขาคือนักกีฬาตัวแทนทีมชาติไทย หนึ่งสมัยได้ไหม
อืมไม่น่าจะเกินกว่านั้นครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะฮะอ่ะคนนี้ได้ยินเสียงแล้วนี่คือคุณศรีหนุ่ม
อ่า เกินกว่านั้นครับเกินกว่านั้น สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอล
อ่านี่นะฮะนี่คืออีกหนึ่งโปรเพลเยอร์ที่โหอยู่กับเรามาตั้งแต่แรกเลยไหม
ซีซั่นที่สองครับอ่า
อ่า เริ่มซีซั่นสองก็อยู่ยาวมาตลอดนะฮะอ่ะก่อนจะไปคุยเรื่องราวของการคัดเลือกนักกีฬาทีมชาติ
ใช่ครับ ครับ
การเป็น นักแข่ง e-sport ทีมชาติ เช่นเดิมครับ แนะนำตัวอย่างเป็นทางการกับกล้องนิดนึงคุณศรีหนุ่มว่า
ครับ
ชื่ออะไรตอนนี้ทำงานอะไรอยู่แล้วบ้าง
ครับชื่ออ่าชื่อเล่นชื่อหนุ่มนะครับชื่อมณฑลเหล่าพรมนะครับ เอ เค เอ สีหนุ่มนะครับแล้วก็ปัจจุบันนะครับเป็นพนักงานของการฟ้าฝ่ายผลิตครับ
อ่ากฟผใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ โอ้ ถ้า E-League นะครับ
<laughs> อ่า
อ่าไล่มาตั้งแต่ซีซั่นสองอ่าทูแบงคอกครับ
อ่าทูแบงคอกทูแบงคอก
เพย์ออฟมี Air Force
อ่าแอร์ฟอร์ส
แล้วก็ อ่าลีกบนอยู่เชียงราย
เชียงราย
ครับแล้วก็มาสุดท้ายที่สุพรรณบุรี
สุอาสุพรรณ
ครับ
สุพรรณปีปีล่าสุดเนาะอ่าที่ที่ก็
ล่าสุดเลยครับ ใช่ครับ
ถือว่าผลงานก็กลางๆ
อ่ะท้ายๆครับ
เออ
ท้ายๆท้ายๆดีกว่าครับ
<laughs> เนี่ยผมอุตส่าห์จะช่วยผมอุตส่าห์จะช่วยแล้ว
<laughs> ท้ายๆดีกว่าครับ ไม่เป็นไรครับส่วนตัวถือว่าดีอยู่
ก็ถือว่าผ่านผ่านผ่านขั้นตอนของการเล่นมาหลากหลายแล้ว
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ก็เหมือนเดิมเราต้องผ่านตั้งแต่ยุคของพวกวินนิ่งมาเปสมา eFootball
ใช่ครับ
ถูกไหมคุณก็ผ่านมาทุกยุคแล้ว
ครับ ความแตกต่างของมันอยู่ที่ความเข้มข้นของของของเกมครับของตัวเกมที่ที่ละเอียดมากขึ้น
อืม
จัดแผนได้มากขึ้น นักเตะแต่ละคนสมจริงมากขึ้นมีค่าพลังแต่แต่ละพลังมีเทคนิคของนักเตะ
อืม
skill
skill card
แต่อ่า skill card แต่ละตัวมากขึ้นอะไรครับมันทำให้ให้
เพิ่ม ขึ้น อ่าอ่า
player หรือนักกีฬาเนี่ยต้องเจาะลงไปศึกษามากกว่าเดิมที่จะ
อ่า
ถ้าเป็นภาคของแรกๆ Winning กด one two หลุดแล้ว
อ่าถูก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 
อ่าใช่ไหมครับ ทุกวันนี้มันมันมีการบังคับหลายๆแบบ
อืม
อย่างภาคก่อนอาจจะมีแบบ teammate control โดยการคลิกผู้เล่นให้วิ่งวิ่งนำหน้าไปก่อนได้
อ่า
แต่ไอ้ภาคนี้อาจจะทำไม่ได้ก็จริงแต่อีกอนาคตผมว่ามันคงกลับมาได้ครับผม
อืม ก็แสดงว่ามันมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องถูกไหมพัฒนาในมุมของนักแข่งเองอ่ะเหมือนที่คุณ
ใช่ครับ ใช่ครับ
Srinoom บอกคือต้องต้องศึกษา
ครับ
การเล่นเกมสมัยนี้ไม่ได้แค่แบบคุณจับจอยเล่นคุณเปิดแผ่นเล่นนะมันก็ต้องแบบค่อยๆศึกษาพัฒนากันต่อไป
ใช่ครับ
จุดเริ่มต้นของของการเป็น
อ่ะครับ
Srinoom ในทุกวันนี้
อันนี้สนุกครับแต่เล่าให้ฟังสนุกเลย
ผมไม่ได้อยากรู้ละโทษ
อ่ะโหพี่บอลใจเย็นดิของสนุก
<laughs> เอาโอเคเล่ามา
อ่าแรกๆก็คือความด้านล้วนๆเลยครับ
ด้านคือไง
คือผมมาเลิกเล่นเกม Winning หรือ เปส เนี่ยไประยะหนึ่งนานมากละ พอพอพอเนี่ยครับ E-League มาจัดตอนนั้นเป็น E-League Pro
อ่าโอเค
อ่าตอนนั้นผมเล่นเกมอยู่อีกค่ายหนึ่ง
อ่าโอเค get get
อ่าอ่าโอเคครับเพราะว่าตอนนั้นออนไลน์มันยังไม่ค่อยเยอะ
อ่า อ่า
พอจะกลับมาตรงเนี้ย จะกลับมาเล่นเปสนะครับ ผมผมในหัวผมต้องคิดแล้วว่าผมจะทำไงให้ผมเก่งขึ้นไวที่สุด
อืม
พี่จำสกาเลตได้ไหม
อ่าได้สกาเลต
สกาเลตตอนนั้นเป็นทีมชาติอ่าเอเชียนเกม
อืม
ซึ่งทำงานที่การไฟฟ้าเหมือนกัน
อ่า
ผมก็ติดต่อไปอ่ะขอขอฝึกให้ผมได้ไหมครับ
อ่า
ต้องขอบคุณเขามากเลยนะไม่งั้นไม่มีผมนะ
ก็คือคุณ inbox ไปหาเขาเลยแล้วคุณรู้จักเขาส่วนตัวไหม
ใช่ ไม่รู้จักครับ
อ๋อ
คือด้านไง
นี่ นี่คือด้านหนึ่งละ
ใช่ครับคือด้านที่หนึ่งละ
อ่า
อ่าอันนี้ก็เขาก็ฝึกให้ผม พาผมไปใน community ต่างๆให้เพื่อแบบให้ให้เก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้น
อืม อืม
แล้วก็ได้ไป เจอกับพวกต้นดักคิลเลอร์
อ่าอ่าอ่า
คูเก้าที่ช่วงนั้นก็ top form กันหมด
อ่าสุดท้ายแล้วคุณเข้ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอ่ะ
อ่าก็ community ของของทางสกาเลตนะครับพาผมไปกับคุณคุณแมทตอนนั้นซึ่งเป็นโค้ชของ บี ยู ของ บี ยู ครับ
อ่า
แล้วดึงผมไปเล่นไปช่วยให้ไปช่วยเล่นให้
อ๋อ
ซึ่งตอนช่วงนั้นนะผมก็เริ่มมีผลงานแล้วเริ่มคว้าแชมป์รายการของเซวินนิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม อืม ก็คือเหมือนกับพอเราเริ่มมีผลงานปุ๊บเราอยู่ใน
ใช่
community นี้
ครับ
ก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับ
จนกลายมาเป็น pro player ตอนนั้นคุณเรียกว่าเป็น
ใช่ครับ
pro player ได้ยัง
ได้นะครับได้ครับได้ครับ
ก็คือถือว่าตัวเองขึ้นขึ้นมา turn pro แล้ว
อ่าใช่ครับ
เรียบร้อยโหเท่ากับว่าคุณก็ใช้เวลาไม่นานนะถ้าถ้าแบบถ้าแบบคนคนที่กลับมาเล่นใหม่อ่ะโอเคคุณมี
ครับไม่นานไม่นาน
basic อยู่แล้วล่ะแต่มันแต่มันก็หายไปอ่ะหายไปนานเลยถูกหายหายไปกี่ปีดีกว่า
ใช่ครับ โอ้ เป็นเกือบสิบได้มั้งครับตั้งแต่มมสี่อะครับ
อ่า
มสี่มสามมสี่
คือเรา
คือก่อนหน้านั้นน่ะผมอยู่ร้านเกมก็บอกตรงๆเลยว่าเป็นมือร้านเกมเลยเฝ้าร้านเลยเด็กรับแขกอ่ะ
อ่า อืม
ก็คืออยู่อยู่ทั้งวันอะก็เล่นหาคนหามีคนเข้ามาเล่น อยากเจอคนเก่งๆเอามาอยากเจอคนเก่งเอามาจน
อ่ามา อ่า
จนโซนบ้านผมอ่ะ ในตอนนั้นอ่ะไม่มีใครไม่เล่นกับไม่มีใครเล่นกับผมแล้วอ่ะแม่มันมัน
อ่า คือเราเราต้องมีการข้ามโซนว่าแบบใครใครมา
ใช่ครับต้องไปหลายโซนต้องไปโซนอื่นแล้วครับถึงตอนนั้นอ่ะ
อ่าเฮ้ยพอร้านนี้เฮ้ยหนุ่มแม่งไม่ไหวว่ะ
ไม่มีใครเล่นด้วยแล้วอ่ะ
กินแม่งไม่ลงว่ะเออสุดท้ายเราก็ไปข้ามโซน
ใช่ไปแถวรังสิตไปอะไรก็นะครับช่วงนั้นแล้วแล้วหลังจากนั้นก็คือหยุดพักไปยาวเลย
อ่า อืม
ครับ ตอนนั้นออฟไลน์ครับเป็นออฟไลน์ในสนามโคตรตื่นเต้นเลยโคตรสนุกเลย
เออ คือหลายคนน่ะ ยังจำ feel นั้นไม่ได้นะเพราะว่าตั้งแต่โควิดถูกไหม
ครับครับใช่ ใช่ครับ
มันก็จะเป็นการออนไลน์หมดแล้วแต่พอไม่เป็นในยุคนั้นมันจะเป็นการแบบแข่งขันอ่ะตั้งแต่ในโรงภาพยนตร์มาเป็นที่อาฮอ
อ่าครับ อ่า ใช่ครับ
เราจะเห็นว่านั่งประจันหน้ากันเลยถ้าเล่นเล่นเดี่ยวๆก็ชนหน้ากันเลยถ้าเป็นแบบทีมก็นั่งข้างๆกันเลย
ครับ
feeling เป็นไงบ้าง
โหเดือดอันนั้นเดือดมากแล้วมัน
นะ
คือการแข่งเราก็จะอยู่ในโซนของเราแต่ว่าสิ่งที่มองไปข้างหน้าปุ๊บก็คือเวทีของของทีมเรากับของคู่แข่งโอ้โหเดือดครับ
อ่า อืม ใช่ นะ
มันครับมันมากมันมาก
คือ feeling นั้นมันคือแบบสุดๆของเราเลยไหม
ใช่ครับอยากให้มันกลับมาครับแบบนั้น
เข้าใจผมเองก็อยากให้มันกลับมาแต่บางทีมันก็ต้องรอเวลานิดนึง
อ่า ครับ ครับ
เนาะเพื่อเป็นเพื่อให้เป็นออฟไลน์อีกครั้งหนึ่งอ่ะโอเคเรื่องของการเป็น pro player การขยับมาแข่งขันใน E-League เนี่ยมันก็พอพอ get ประมาณนึงแล้ว
ครับ
แต่ที่อยากรู้คือนี่เรื่องของเสื้อของคุณที่เป็นเรื่องของธงชาติผมอยากรู้หน่อยว่าการการที่
อ่า
คนคนหนึ่งอ่ะจะไปคัด ตัวเพื่อเป็นทีมชาติไทยอ่ะ
อ่าตอนนั้นนะครับในในทัวร์แรกที่ที่ที่ติดทีมชาติก็คือเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่คัดคัดตัวคนคัดตัวคนหนึ่งคนไปเล่น ในชิงแชมป์โลกที่เกาหลี
อืม
ซึ่งก็เปิดคัด แบบ ออฟไลน์
ฟรีเลยปะ
ฟรีเลยครับ
ก็คือใครก็ได้
ใครก็ได้ครับที่ที่เก่งพอ
อ่า อ่า
ในครั้งนั้น
อ่า
ซึ่งครั้งนั้นผมชนะคุณเจมส์จอมเวทมา ทั้งที่
ผมอยากรู้ว่าคัดกี่วัน
สองวันครับตอนนั้นสองวันรอบรอบคัดเลือกหนึ่งวันแล้วก็
สองวันอ่า รอบ final
final หนึ่งวันครับใช่อันนั้นสองวัน
อ่าโอเค
อันนั้นคือชนะพี่เจมส์จอมเวทมาในนัดชิงก็อันนั้นคือติดทีมชาติหนึ่งครั้ง ครั้งที่สอง อีกอีกทัวร์นาเมนต์หนึ่งก็คืออ่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นทัวร์เนี้ยครับ
อืม
e-Master ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นการเรียก เรียกตัวผู้เล่นที่เป็นระดับ top ประมาณสิบกว่าคนนะครับเข้ามาเข้ามาคัดกัน
อ่าโอเคโอเค
เข้ามาคัดกันรวมกันใช้เวลาสองวันเหมือนกัน
อืม อืม
ครับ
ก็แสดงว่าการคัดแต่ละครั้งมันขึ้นอยู่กับระบบต่างๆถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับซึ่ง
อย่างครั้งแรกของคุณเนี่ยมันคือการฟรีเลยฟรีใครก็ได้มาคัดเพื่ออย่างน้อยเนี่ยเผื่อมี
อ่าใช่ครับ
no name แล้วปุ้งขึ้นมามันก็ได้
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
แต่พอครั้งที่สองของคุณเนี่ยหัวกะทิแล้ว
ใช่ครับ
หัวกะทิมาปั๊บปั๊บปั๊บชนกันใครดีสุดก็ก็ไปเลย
ครับ
งั้นผมผมอยากรู้นี่ความแตกต่างมันมีเยอะไหม
ก็ อ่าตึงทุกเกมครับ เนี่ยแหละคือข้อข้อต่าง
อืม
ข้อต่างของการเล่นเล่นแบบที่เป็นคัดเลือก open อาจจะไม่เจอตึงมากมาก่อน
อืม
คนตึงอาจจะไปชนกันหรืออะไรครับ มันอยู่ที่ที่ดวงในการจับฉลากด้วย
อ่ะฮะ อ่า
แต่ในเมื่อ ระดับ top มารวมกันแล้วอะตึงทุกนัดครับ
อ่าพอ get พอเข้าใจ
อ่า ความยากมันอยู่ตรงนั้นใช่ครับ
ก็คือถ้าเล่าให้เห็นภาพอะ ตอนคัดแบบฟรีอะแน่นอนแหละมันก็ต้องมีคนที่
อาจจะเจอเบาบ้างอ่าใช่ครับ
no name เอาเราเราก็ไม่ได้ว่าหรือปรามาสใครนะแต่ต้องเข้าใจว่าการเป็นโปรอะกับการ no name เนี่ยความต่างมันมีอยู่แล้ว
ใช่ครับ มันจะมีความต่างระดับหนึ่ง
อ่างั้นถ้าให้แยกสามทัวร์นาเมนต์เนี่ยคุณคิดว่าทัวร์นาเมนต์ไหนคุณแบบเฮ้ย สุดๆแล้วของคุณ
ถ้าทัวร์นาเมนต์สุด คงเป็นทัวร์ที่คัดเลือก e-Master ครับ เป็นทัวร์ที่สองที่ได้ตำแหน่งได้ตำแหน่งหนึ่งกับสองมากับซันชิโร่
อืม อืม
ก็คือที่ผมบอกว่าเอาเอาตัวกับ top
ท็อป top
มารวมกันเพื่อคัดสองวันติดนะครับ
อืม อ่า
อ่าประมาณนั้นครับ แล้วมันก็จะมีทัวร์หลังจากนั้นอีกก็คือ Indoor and Martial Arts Game
อ่า
ซึ่งทัวร์นี้ถูกยกเลิกไป
อืม
อันนั้นก็คัดกันเดือดมาก ไปคัดกันที่ภูเก็ต ศรีสะเกษเพื่อเพื่อเก็บ
อืม
ranking ซึ่งตอนนั้น ranking ซันชิโร่เป็นเบอร์หนึ่ง
อืม
ผมคัดสุดท้ายแล้วได้คะแนนที่สอง ก็คือจริงๆก็เป็นสองตัวแทนในทีมชาติอยู่แล้ว
อืม อืม ก็คือติดติดอยู่แล้ว
ครับใช่ครับ
อ่า
แต่ทัวร์ก็ถูกยกเลิกไปเพราะเพราะพิษโควิดครับ
อ่า อืม
ไปที่เกาหลี ที่เกาหลีเนี่ยสนุกมาก เพราะว่ามันเปิดเปิดหูเปิดตาใช่ครับเป็นทัวร์ชิงแชมป์โลก
เกาหลีนี่คือทัวร์แรกของคุณกับทีมชาติอ่า อ่า
เปิดหูเปิดตามากเลย ก็คือ
เดี๋ยวก่อนเปิดหูเปิดตาเรื่องอะไร
เรื่องไปแข่งครับ
อ๋อ
เริ่มไปเจอนักกีฬาคนอื่น
อ๋อโอเคโอเคขาวขาวไหมขาวไหม
เอออากาศหนาวขาวดีครับ ไม่ใช่พี่บอลโธ่
<laughs> ไม่ใช่สิจะบ้าเหรอหมายถึงการแข่งขัน
ครับครับ อ๋อดีครับดีครับ
อ่าเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ขาวดีครับ
ไม่
อ๋อ
เอาไอ้นี่ก็มามุกเกิร์ฟได้
ก็สนุกครับสนุกเพราะว่าได้เจอต่างชาติทั้งฝั่งยุโรปอเมริกาใต้ซึ่งปกติเราเจอแต่อาเซียน
อ่า อืม อ่าอ่าใช่ใช่อาเซียน
ใช่ครับ ก็ เวลาซ้อมก็ได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาบ้างในช่วงเวลานั้นครับ สนุก
ตอนนั้นนะทัวร์แรกของคุณคุณคิดว่าชาติไหนเจ๋งสุด
อิหร่าน
อิหร่านเหรอ
ฮัสซัน
อ๋อ
ฮัสซันน่าจะทุกคนน่าจะเคยเห็นฟอร์มฮัสซัน
ฮัสซัน ฮัสซันถ้าใครเคยจำได้เคยอยู่เชียงใหม่ช่วงนี้ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ตอนตอนนั้นที่มาคือบอกเบอร์ใหญ่มากแต่น่าเสียดายนะอยู่
เบอร์ใหญ่ แป๊บเดียว
อยู่เอออยู่แป๊บเดียวอ่ะอันนั้นย้อนกลับไปแล้วกันถือว่าเป็นเบอร์ที่คุณบอกเจ๋งสุดละ
ใช่ครับ ครับ เจ๋งสุดครับ
ตอนที่เจอที่เกาหลี
อ่าใช่ครับเขาเป็นรองแชมป์
อ่า
ครับเขาได้ถึงรองแชมป์
โอเคทัวร์นาเมนต์ต่อไปที่
ทัวร์นาเมนต์ที่ไทยครับ e-Master
อ่าอีมาสเตอร์
e-Master ก็จะเป็นการคัดเลือกไปแข่งที่จีนตอนนั้น
อืม
ซึ่งซึ่งเราก็อยู่ในอาเซียนนะครับ แต่ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนั้นอ่ะผู้เล่นไทยอ่ะกับการที่จะสู้กับเวียดนามอินโดอ่ะเปอร์เซ็นต์ชนะน้อยกว่าอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
ทุกครั้งเลยสมัยก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาถึงตอนปัจจุบันนี้นะครับ
ตอนนี้ตอนนั้นย้อนไปกี่ปีละ
ก็ประมาณสามปีที่แล้วครับสองปีสามปีที่แล้ว
สามปีที่แล้วก็ถือว่าไม่ ไม่นานมากนะ
อ่าไม่นานมากครับใช่ครับ
อ่าคือตอนนั้นเนี่ย
ผู้ผู้เล่นไทยยัง
ถ้าถ้ามุมมองของคุณคือฝั่งฝั่งเวียดนามอินโดจะเหนือกว่า
อ่าใช่ ยังเหนือกว่าอยู่ครับ
อ่า
ตอนนั้นนะครับ
อ่าเชิญต่อครับสีหนุ่ม
อ่าครับทัวร์นาเมนต์นั้นก็ผิดพลาด
อืม
แพ้อินโดนีเซียไปกับผมผมกับซานนะ
อืม อินโดนี่ใครจำได้ไหม จะเป็นพวกที่มาเล่นในลีกเราไหม
อ่าพวกที่มาเล่นกับเราเนี่ยครับน่าจะเป็น
พวกคิวอาร์อีวันเดอร์พวกนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับน่าจะเป็นโดนี่หรือ
อ่าโดนี่โดนี่
อะไรสักคนผมจำไม่ได้ละครับ
อืม
นั่นแหละครับแล้วก็แพ้ไปก็
แพ้ไป
หลุดจากรอบคัดเลือกตกรอบคัดเลือกไป
อืม อืม
ซึ่งตอนนั้นรายการเนี้ยสุดท้ายก็ไม่ได้จัดขึ้นเพราะว่าที่จีนโควิดระบาดหนักอ่าครับ
อ่าโอเคโอเคแล้วครั้งที่สามอ่ะ
ทัวร์ที่สามนี่เดือด ตอนคัดเลือกอะเดือดมากครับแต่ว่าตอนแข่งก็คือมันยกเลิกไปแล้ว
อืม อ่า
ตอนคัดเลือกก็คือคัดเลือกกันที่ภูเก็ตศรีสะเกษคือเก็บ ranking อย่างเดียว
ก็คือคัดสองจังหวัดเหรอ
ครับสองจังหวัดจริงๆอ่ะมีสามที่ครับอ่า
หรือว่า
Thailand Championship หนึ่งรายการ
อ่า
ชิงแชมป์ประเทศไทยซึ่งตอนนั้นผมได้ที่สอง
อ่า
ต่อจากฮุกเก้า ผมได้แชมป์ปีสิบเก้า
อืม
ที่สองปียี่สิบ
อืม
ครับแล้วก็ทัวร์ต่อมาติดติดกันเลยก็คือศรีสะเกษ
อืม
เป็นอินติเวชั่นสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้ละแล้วก็ ภูเก็ต
อืม
ซึ่งซันชิโร่ได้แชมป์รายการหนึ่งอีกรายการอีกรายการหนึ่งเป็นเจมส์จอมเวท
อ่า
แต่ผมก็จะอยู่อันดับสองอันดับสามเก็บอยู่ตรงนั้นเพราะว่าเอา
อ่า ตลอด
ranking ครับ
อ่า
เมื่อเราไปไม่ถึงเราก็ไปถึงให้มันสูงที่สุดเพื่อเก็บ ranking ตัวเองไว้สุดท้าย
อ่าอ่า
ranking สองคนสุดท้ายออกมาก็มีผมกับซันชิโร่ที่ได้แข่งรอแข่งรายการ Indoor Martial Arts Game แต่รายการนี้ก็ถูกยกเลิกไปอีก
อืม อืม
นะครับ
ก็เหมือนกับว่าคุณคุณก็ผ่านเวทีทีมชาติมาเยอะเหมือนกันนะ
ก็เลยตกไปเลย ครับ ประสบการณ์จากต่างประเทศนะครับ การที่เราไปมันมันการที่เราไปฟัดกับคู่แข่งต่างชาติเนี่ย
อืม
อย่างแรกเลยคือเราไม่รู้ว่าไอเนี่ยมันเล่นแบบไหน
อ่า
อ่าคนเนี้ยมันมันเล่นแบบไหนมันเล่นคล้ายซันชิโร่ไหมคล้ายฮุกเก้าไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราจะต้องทำการบ้านไม่ถูก ถูกไหมครับ
อ่าเข้าใจ
เราต้องเตรียมความพร้อมไปหลายด้านว่าสมมุติว่าเราเจอคู่แข่งที่เล่นบอลยาว จะต้องปรับแผนยังไงเจอบอลสั้นจะต้องปรับแผนยังไงหรือเจอคู่แข่งที่ครองบอลเก่งๆเนี่ยเราต้องอดทนฝึกความอดทนไปแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
ซึ่งไอประสบการณ์ตรงนั้นอ่ะ มันก็กลับมาใช้ในในลีกของเราได้อยู่แล้ว
อือฮึ
ช่วงที่หลังๆที่ผมเล่นกับทีมเล่นกับตัวต่างประเทศแล้วก็ดีขึ้นทำได้สูสีขึ้นชนะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืมเป็นเป็นเป็นประโยชน์ทางนั้นครับ
ก็เหมือนกับ ก็เหมือนกับมันมันก็สอนให้คุณคุณรู้จักปรับอะไรไปในตัวถูกป่ะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคือผมเข้าใจนะคือถ้าเป็นถ้าเป็นฟุตบอลน่ะเราจะเราจะมีทีมสเกล
ใช่ครับ
คือเราเราจะดูได้แหละว่าเฮ้ยทีมนี้เล่นอย่างนี้แต่พอเป็นเกมอ่ะ
ใช่ ครับ
มันหาดูจากไหนวะ
อ่าก็ YouTube อะครับบางครั้งบางครั้งผู้เล่นพวกนี้เขาก็จะอัปโหลดอัพลงอะไรอย่างเงี้ย่
อาก็
ก็ต้องไปแสวงหาเอา
อ่าคือ
อยากชนะก็ต้องแสวงหา
โอเคข้อมูลมันมีแต่ความยากในการหามันมันก็แล้วแต่เขาอาจจะไม่ได้อัพก็ได้เขาอาจจะอัพแบบเฉย
แล้วแต่ครับ ใช่ อาจจะ เราอาจจะวางมาตรฐานว่าสมมุติว่าผู้เล่นอินโดนีเซีย
เออ
จะมาทรงนี้
อ่า
วิธีการเล่นก็จะคล้ายๆกันทั้งประเทศเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า
เวียดนามก็จะมาติกิตาก้าเลย แบบเดียวกันชาจะทางประเทศเขา
อ่าอ่าอ่า อ่า
เราก็ต้องเปลี่ยนสไตล์เราเพื่อให้สูสีขึ้น
อืม
มีโอกาสชนะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้เราพัฒนาขึ้นเยอะ ก็อย่างอย่างก็ต้องขอบคุณ E-League ครับที่เอาตัวต่างชาติเข้ามาเล่น
อืม อ่า
ทำให้ทำให้ได้สนิทกับผู้เล่นไทยมากขึ้น
อืม
มีการแลกเปลี่ยนความรู้กันมากขึ้น
อืม
เพราะนั้นทุกวันนี้ผมว่าสูสีมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอน ถ้าสมมุติว่าน้องๆที่ได้ติดทีมชาติแล้วต้องไปไปสู้กับผู้เล่นระดับนี้ครับ ผมว่าสูสีมากขึ้นแน่นอน มากกว่าตอนที่ผมไปแน่นอน
ก็คือ ก็คือยุคแรกเราจะมีแต่พวกพวกโปรไทยแล้วก็แรกๆที่มาจะเป็นพวกเวียดนาม
ใช่ครับ ใช่ครับเวียดนามกับ
เวียดนามจะมาก่อน
อ่าครับ
เวียดนามอินโด
อินโดก็ทยอยเข้ามา
แล้วก็เป็นมามาเลมาเลก็มีแต่ส่วนน้อย
อ่ามาเลมาเลถือว่าระดับเดียวกับเราเลยตอนนั้นนะครับ
อ่าอ่า
ไม่ไม่ได้ห่าง เบอร์หนึ่งเบอร์สองเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ ก็ยังเป็นอินโดกับเวียดนามอยู่แต่ณตอนนี้ผมว่าต้องรอดูว่าตัวทีมชาติคนใหม่ที่ที่ผ่านเข้ารอบไปแล้วเนี่ยครับ
อืม อ่า
ว่าจะไปฟัดกับเขาได้แค่ไหน
อ่า
ซึ่งถ้าบอกชื่อก็คือตอนนี้คือเป็นนาเตียโก้ละ
อืม
อ่าครับ
แต่ถ้าเราถ้ามันจะไปเทียบกันแค่ในตัวทีมชาติอะกับตัวกับตัวของเวียดนามอินโดอย่างเงี้ยมันมันก็เหมือนเทียบแค่คนคนเดียวไหม
อ่าก็ถือว่าเป็นคนที่ top form ในตอนนั้นแล้วอะครับอืมเอางี้ดีกว่า
อ่าก็เหมือนกับคนที่ดีที่สุด
อ่า top form ที่สุดในช่วงนั้นครับ
ของแต่ละชาติ มามามาเล่นกันงั้นก็แสดงว่าการเป็นทีมชาติอ่ะมันมันเหมือนกับแบกอะไรหลายอย่างเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ถูกไหมมันมันไม่ได้แบกแค่ชื่อสีหนุ่มอ่ะมันคือแบกคำว่าทีมชาติในการเจอกับเวียดนามอินโดหรือชาติอื่นๆ
ใช่ครับ
โหแสดงว่าคุณคุณก็ผ่านการแบกอะไรมาเยอะเหมือนกันนะ
ครับในช่วงเวลาสั้นๆนะไม่ไม่ได้แบบนานๆครับครับ
อ่าโอเคเข้าใจเข้าใจ
ฝึกซ้อมครับต้องรักมันจริงๆก่อนอ่ะต้องเสียสละเวลาให้มันเยอะเยอะพอสมควรครับเยอะ
อืม
ถ้าตอนที่ผมฝึกใหม่ๆนี่คือเยอะมากเลย
อืม
ผมทำงานปกติเลิกสี่โมงห้าโมงเย็นกลับไปฝึกซ้อมเที่ยงคืนตีหนึ่งอะครับถึงจะนอนก็ตกเวลาหกเจ็ดแปดชั่วโมงอะครับ
อือฮึ
มันมันมันเยอะขนาดนั้นแล้วแล้วไม่ใช่ว่าเราจะซ้อมแต่แมตช์อย่างเดียวด้วยต้องศึกษาหาข้อมูล
อ่า
แต่ละผู้เล่นแต่ละนักแข่งผู้เล่นที่เราจะต้องเจอในแต่ละวีค
อืม
ว่าจะต้องใช้วิธีการไหนรับมือกับเขาปรับแผนยังไงให้ได้เปรียบอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันมันค่อนข้างละเอียดจริงๆจดเป็นหนังสือได้เลยนะ
อืม เออเออจริงๆผมอยากผมอยากมีคนทำนะโอเคไอเรื่องทฤษฎีแต่ละคนเนี่ยมันมันต่างกันออกไป
ใช่ครับ
แต่ทฤษฎีสำหรับคนมีประสบการณ์มันคืออย่างนึงนะ
อ่าใช่ครับ
คือถ้าผมไปเขียนเนี่ยผมก็เขียนไม่ได้เหมือนคุณศรีหนุ่มเพราะว่าผมไม่เคยผ่านการแข่งขนาดนี้ผมเคยแค่ดูแต่คุณศรีหนุ่มผ่านการดูผ่านการแข่งทุกอย่างมันผ่านมาหมดแล้วอะ
ครับ คือ คือตอนนั้นนะข้อได้เปรียบของผมอย่างหนึ่งเลยคือผมสังเกต
อ่า
ผมสังเกตคู่แข่งเสมอว่าไอ้คนเนี้ยชื่อเนี้ยเราเคยแข่งด้วยมาแล้วสไตล์เขาเป็นแบบนี้แบบนี้ก็จะจดไว้แล้วก็ทำการบ้านมาว่าจะต้องปรับแผนยังไงให้เราได้เปรียบ
อืม
แล้วก็ไปฝึกการเล่นแบบแบบที่ให้ได้เปรียบตรงนั้นมาในช่วงในช่วงระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ อืมอืม
ตอนตอนที่เป็น E-League นะครับอ่า
อ่าโอเค ตอนเนี้ยผม get เรื่องการเป็นทีมชาติการขึ้นสู่การขึ้นสู่จุดสูงสุดของคุณแล้ว ผมอยากรู้อย่างหนึ่งเพราะว่าทุกคนน่ะเมื่อมันมีจุดสูงสุด มันต้องมีจุดมันย่อมมีจุดที่มันต่ำที่สุดเช่นเดียวกันมันเป็นช่วงเวลาหนึ่งเหมือนกันคุณก็เคยแพ้รัวๆ
ใช่ครับ
คุณก็เคยอยู่กับทีมที่มันอยู่ทีมล่างๆโอเคงั้น
นึกไหมนึกนึกออกไหมครับอ่ะพี่บอลนึกภาพออกไหม
อ่านึกออกผมอยากจะให้ทุกคนนึกภาพตามนะคือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นแข่งขันแบบทีม
อ่ะ ใช่ครับ
มันก็จะมีมือเดี่ยวมือ co-op แล้วทีมใหญ่ๆพวกเนี้ยเขาก็ใช้ต่างชาติ
เป็นมือเดี่ยวหมด
อ่าเป็นมือเดี่ยวเพราะว่าหนึ่งซื้อเข้ามามันมันไว้ใจได้อ่าแต่เราก็เลือกแบบไหน
อ่าใช่ครับ ผมเลือกอยู่ทีมเล็กๆจริงๆอ่ะณตอนนั้นโปรไฟล์อ่ะถ้าผมรอ
อืม
สักนิดนึง
อืม
มันมีมาแน่แต่ผมเลือกอยู่ทีมเล็กๆเลยเพราะว่าผมว่าการที่ผมได้ได้สู้กับต่างชาติทุก
อืม
week อะครับ
อืม
มันจะทำให้ผมดีดขึ้นมาได้อีก
อ่า
อ่าพี่บอลนึกออกไหมครับ
นึกออกนึกออก
คือการที่ผมต้องมานั่งวางแผนทุกวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ซ้อมอีกสี่ห้าวัน
อ่า
แล้ววันเสาร์หน้าไปแข่งกับต่างชาติแทบจะทุก
อ่า
week ครับ
อ่า
มันมันทำให้ให้ผมพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วเลย
ก็คือเหมือนเป็นการ challenge น่ะในตัวว่าเฮ้ย
ใช่ครับ
week อ่ะสมมติ week นี้เจอกับอ่าคนนี้ week หน้าเจอกับคนนี้ซึ่งเป็นต่างชาติเกือบทั้งหมดอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก็เท่ากับว่าเราเป็นการพัฒนาตัวเองไปในตัวให้
ดีดเลยครับ ดีดเลยครับ
ให้ให้เราเก่งขึ้นได้เฮ้ยอันนี้เป็นมุมมองที่ดีนะไม่จำเป็นต้องอยู่ทีมใหญ่ฮะอย่างน้อย
ใช่ครับ
ต้องได้เล่น
ต้องได้เล่นใช่ครับ
เนาะอันเนี้ยมันเหมือนกับนักกีฬาหลายคนที่ ที่ไม่ได้อยากไปอยู่ทีมใหญ่อะโอเคโอกาสมีแต่บางอย่าง ทีมใหญ่อาจจะไม่ตอบโจทย์เขาไงอาจจะไม่ได้แบบทำให้เขาได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง
ครับ
คุณก็คิดแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ขอเล่นทีมกลางๆเล็กๆแต่ขอให้ได้เล่น
ใช่ ใช่ครับ ขอให้ได้ลงสนาม
อ่า
ขอให้ผมได้ทำการบ้านทุกอาทิตย์
อืม
มันมันทำให้ ให้มันมีไฟในการเล่นนะครับ
อ่า
ไม่ใช่แบบว่า โอเคไปซ้อมอาจจะดี
อืม
มันมันเคยมีตัวอย่างให้เห็นก็คือซ้อมดี ชนะต่างชาติได้ในการซ้อม แต่สุดท้ายยังไงจ้างมาแล้วก็ต้องลง
อืม อืมถูกถูกอันนี้
อันนี้ถ้าพูดจากจากตรงๆเลยใช่ครับ
อันนี้ข้อจริง
ข้อเท็จจริงจริงๆเลย
ข้อจริงสุดเลยคือ นักกีฬาที่เขาหรือว่านักกีฬาอีสปอร์ตที่เขาจ้างมา มันมันคือจ้างมาเพื่อเล่นน่ะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมมันจะไม่สามารถจ้างมาเพื่อเอ้ยสุดท้ายแพ้ก็ก็ต้องนั่งมันไม่ได้เพราะว่าเขาเออ
น้อยครั้งครับมีแต่มันก็น้อยครั้งที่จะแบบเปลี่ยนให้
ใช่ถูก
player ไทยมามาทดแทนในช่วงเวลานั้นๆ
อ่า
ช่วงที่เขาฟอร์มหลุดไปอะไรเงี้ยครับ
อืม
น้อยครั้ง
อืม
ซึ่งผมมองว่าไอการที่ผมตอนนั้นผมเป็นตัวทีมชาติอยู่ด้วย ก็คือยังมีทัวร์ที่ต้องเล่นต้องรอเล่นอยู่ตอนนั้นนะครับ
อืม
ก็เลยโฟกัสกับการ สู้กับต่างชาติเลยดีกว่า ต่อให้แพ้อยู่กลางอยู่ท้ายตารางเราก็ยังได้อะไรมาในใจเรามาในหัวเรามาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นต่อไป
อืม อืม อืม
ครับ
เนี่ยอยากให้อยากให้น้องๆที่ที่ อาจจะเพิ่งเข้ามาดูเพิ่งมาฟังแล้วกันนะการการเป็นทีมชาติมันไม่จำเป็นต้องอยู่ทีมใหญ่เสมอไปมันคือการฝึกตัวเองนะผมว่าคือคุณศรีหนุ่มก็ไม่ได้แบบเป็นคนที่อ่าต้องอยู่กับทีมใหญ่อย่างบุรีรัมย์หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเนี่ย
ครับ
การเป็นทีมชาติคือต้องทำให้ตัวเองดีให้ได้
ได้ครับ
มีมีใครที่แบบเข้าตาบ้าง
โอ้โหก็ต้องเบอร์หนึ่งเขาแล้วครับคุณเจ้ายีนนะครับ
อ่ายินยินซุยยินซุย
เจ้ายีนมันเบอร์หนึ่งอยู่แล้วตอนนี้
อ่าคุณคุณยังจำภาพที่เขามาเกาะเบาะคุณพ่อได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
นะแต่ตอนนี้
ล่า ล่าสุดนี้เขาไล่ถล่มผมแล้วนะ
<laughs> เนี่ยเนี่ยคือแต่ละคนนะเวลาคุยเวลาคุยถึงยีนน่ะ
ครับครับ พัฒนาเขามีการพัฒนา ครับ
ก็จะแบบเฮ้ยเห็นเห็นตั้งแต่เด็กนะสุดท้ายมันถล่มทุกคนเลยนะ เนาะ
ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีของน้องครับเพราะว่าน้องก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากพ่อแล้วก็
อืม อืม
โควิดก็ใช้เวลาในการไม่ต้องไปโรงเรียนด้วยยิ่งดีเลยงานโอ้โหซ้อมยาว
อ่าอออนไลน์ก็ซ้อมเลย ซ้อมเลย
ก็มีแมตช์มากกว่าครับ
อืม
ถ้าพวกพี่ๆเขามีแมตช์กลับคืนมาใกล้เคียงกันผมว่าสนุกกว่านี้มันก็จะไม่เกิดความห่าง
อันเนี้ยผมอยากรู้ว่ามันมันมีคือถ้าถ้าไม่ไม่มีการจำกัดอายุในการคัดทีมชาติอะเพราะมันต้องล่าสุดเนี่ยคือต้องสิบห้าขวบ
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งยีนยังไม่ถึง
ใช่ครับ
คือถ้าแบบมันคุณคิดว่ามันมันมีผลกับการเล่นของของนักกีฬาไหมว่าเฮ้ยทำไมไม่ปล่อยให้เด็กๆไปเล่น
อ่ามันผมว่าสุดท้ายเดี๋ยวก็ถึงวัยของเขาแหละครับ
อ่า
มันมันถึงช่วงเวลาของเขาเอง
อืม
ถ้าเขายังยังอยู่ในวงการตัวเกมเนี้ยมันยังไงมันต้องถึงเวลาของเขาแน่ๆเพราะเขามีฝีมือ
อืม อืม
สุดท้ายช่วงเวลานั้นๆนะครับมัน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 ก็อย่างที่ผมบอกว่าช่วงเวลานั้นๆนะใครดีที่สุดแค่นั้นเองครับผม
อ่า แหมวันนี้คุยเรื่องทีมชาติมามาสักพักแล้วนะคือที่ผมเอาคุณ Srinoom เข้ามาเพราะอยากจะรู้ว่าการจะเป็นนักกีฬาทีมชาติมันต้องทำยังไงบ้างและการเป็นนักกีฬาทีมชาติมันได้อะไรบ้างโอเคไอไอคำว่าได้สิ่งตอบแทนเนี่ย
อาจจะไม่มากมายอ่าครับ
มันคงไม่ได้มากมายแต่สิ่งที่มันตอบแทนมาเป็นทั้งเรื่องของประสบการณ์เรื่องของการทำงานมันก็เยอะเหมือนกันนะ
ครับ เยอะครับเยอะครับในมันมันได้
ถูกไหม
mindset ในการคิดต่างๆหลายๆอย่างครับโอ้ก็นานนะครับก็ตั้งแต่ภาคสองพันยี่สิบสองออกก็สองปีครับประมาณเกือบปีกว่าหลังจากจบสุพรรณบุรี
อ่า คิดถึงไหม
คิดถึงมากๆครับคิดถึงมาก
คือ คือเราคุยกันก่อนคือผมแค่อยากรู้ว่าคุณคุณไม่ผันตัวเองไปเป็นโค้ชใช่ไหมคุณยังไม่อยากเป็นโค้ช
ๆยังครับยังครับ
ยังอยากแข่งอยู่
ยังอยากแข่งอยู่ยังมีไฟ
ทำไมเพราะว่าแต่ละคนของคุณเนี่ยบางคนของคุณคือเขาไปเป็นเขาไปได้ดีเป็นโค้ชหมดแล้วนะ
อ่ะ ครับถ้าถ้าเพื่อนที่รุ่นรุ่นเดียวกันใช่ไหม
<laughs> มันไปหมดแล้วนะ
ไม่ผมรู้สึกว่าไอการที่ผมเห็นน้องเก่งๆมากขึ้นเนี่ยมันทำให้มันมันมันอยากจะกลับไปลงอ่ะอยากกลับไปสู้ตรงนั้นนะครับ
อ่า อ่า อืม
อยากกลับไปพัฒนาตัวเองเพื่อเพื่อสู้กับเด็กๆเหล่านั้นนะให้มันยากขึ้นหน่อย
อืม อืม
อย่างน้อยๆอนาคตน้องมันก็ต้องมาเป็น player ระดับเกรด A บวกหรือว่าจะต้องไปติดทีมชาติในอนาคตอ่ะ
อืม
ให้มันฟัดกับพวกพี่ๆหน่อยให้มันเจออะไรที่มันยากๆขึ้นหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อ่านั่นนั่นคือความคิดของคุณ
ใช่ครับก็ถ้าถ้าวัดจากเกมตัวผมก็คือผมก็เป็นเด็กติดเกมคนหนึ่งแต่แค่ติดยังไงให้มันได้ให้มันเกิดประโยชน์
อืม อืม
พอมันเริ่มเกิดประโยชน์แล้วเนี่ยครับเมื่อมีคนเห็นเห็นเราแล้วเห็นเห็นผลงานเห็นคุณค่าในตัวเราแล้วก็
อืม
อ่าอะไรหลายๆอย่างที่ที่โดดเด่นขึ้นมา
อืม
หลังจากนั้นนะครับ การรักษาระดับตัวเองอะสำคัญที่สุดเลย ในเมื่อน้องๆรักเกมนี้อยากอยู่กับมันนานๆ อยากให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดด้วยคุณภาพของการเล่น community ที่ดีหรือว่าเรื่องเงินทอง
อืม
มันมีผลหมด เพราะนั้นนะครับไอการรักษาระดับและการตั้งใจฝึกฝนศึกษาหาความรู้มันมันสำคัญที่สุดไม่ว่าจะกีฬาไหนๆก็ตามครับ
อืม
การฝึกซ้อมการหาความรู้เพิ่มเติม การทำให้ตัวเองไม่เป็นน้ำที่มันเต็มแก้วแล้ว
อืม
นั่นแหละครับ มันจะทำให้พัฒนาขึ้นตลอดเวลา แล้ววันหนึ่งก็โอกาสของทุกคนก็จะก็จะเกิดขึ้นเอง
อ่าผมว่าบางทีสำคัญนะเรื่องของโอกาสคือถ้าอยู่เฉยๆอะโอกาสมันไม่มาหรอก
ครับ มันไม่มีโอกาสหรอกครับ ใช่
นี่ก็เขาก็บอกเขาใช้ความด้านนะ
ได้ได้จริง
ด้านจนได้ดีถูกปะล่ะ
ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็เพื่อนๆที่ผ่านมาก็คือก็ภูมิภูมิใจในตัวผมทุกคนเพราะว่าผมก็ไปขอวิชาจากเขา
อ่า
เท่ากับเขาเป็นอาจารย์ผมหลายๆคน
แล้วคุณแล้วคุณก็ไปตบเขา
ใช่ <laughs> อันนั้นอันนั้น พูดอย่างนั้นไม่ดี <laughs> แต่เขาโกรธเอา
อ่าอ่าวันนี้ขอบคุณมากคุณศรีหนุ่มที่มาพูดถึงเรื่องของการเป็นตัวแทนทีมชาติผมก็หวังว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะครับที่น้องๆได้ได้ก้าวเดินตามเพราะว่าโอเค อาจจะไม่ได้มาเป็นในแบบสตรีมเมอร์หรือว่าอะไรแต่คือนี่คือหนึ่งสิ่งที่เขา ต้องการแล้วเขาก็ทำให้มันสามารถเกิดขึ้นได้ก็หวังว่า เอ เค สีหนุ่มเราจะได้ยินต่อไปแน่นอนถ้ามีแข่งขัน
แน่นอนครับ
โปรเพลเยอร์
คิดว่าต้องอยู่ครับคิดว่ายังไงก็ต้องมีคิดว่ายังไงก็ต้องมีครับ
อ่าโอเคก็เดี๋ยวจะเจอกันในซีซั่นต่อไปแล้วกันนะฮะอ่าขอบคุณสีหนุ่มครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ที่มาคุยกันในฐานะตัวแทนทีมชาติไทยนะครับอ่ะนี่อีกหนึ่งบรรยากาศที่เรามาพูดคุยกันก็หวังว่าจะได้มีความรู้ให้น้องๆไปใช้ในครั้งต่อๆไปนะครับส่วนคนต่อไปที่มานั่งเก้าอี้ข้างๆผมจะเป็นใครรอติดตามแล้วกันวันนี้ผมและคุณสีหนุ่มลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ